สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะพบพ่อกับช่องน้องแทนคือเก่ามื้อนี้กะเอื้อยซีมือเอื้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ตำมันตำมาม่า
เอื้อยเพิ่นตำมาม่า แม่น้องแทนซื้อมาม่ามา10ห่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพี่น้องหลายคนเนาะ10ห่อ10ห่อก็บ่หลายดอกพี่น้อง 10,000
เสียแต่มันบ่มีผัก
เสียอย่างเดียวบ่มีผักพี่น้อง
กินมากินน้ำมันมันหรอก
ฮะ
เลิก
กิน
กินมันดิ
น้ำมันยัง
น้ำมันมาม่า
พี่น้อง มาม่า10ห่อ10ห่อนี่ก็แม่น้องแทนซื้อมาพี่น้องบ่หลายดอก10,000 10,000กีบพี่น้อง มักนาว มักนาวเบิดได้ลอย
พวกเราว้า
ห้องตามเราอีก แล้วก็หายห้วย บ่ต้องเอื้อนดอกร้อย ใส่มันเบิดนี่แหละเนาะ
มัก หลอกกามเอาอีกแน่เอ้ย
จังบ่คมเนาะ
จังบ่คม
โอ้ยอัน
มักนาวลงไปพี่น้องน้ำลายแตก มื้อนี้แม่น้องแทนบ่ถืออันคาตั้งกล้องมานำแม่น้องแทนสิได้ไปคาตะกล้องตากล้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่เก่าก็เคย
แต่เก่าแม่น้องแทนถือมื้อนี้แม่น้องแทนบ่ได้ถือ
หกค่ะ
เด็กมันก็
คลิปห่อ
ใส่ปลาแดกนั่นแหละ
จับเลย
เบิด คือมาก
ใส่ตอนมันนำก็ได้เลย
เนาะ
ผู้ใดจีกตอนแล้วก็จีก
ปาดเป็นนัว นัวใส่หลายๆดอก
อีก อีก
เอาเพิ่มอีก <laughs> มีการเพิ่มอีก
<laughs>
พูดใส่เลย
แม่น้องแทนมาบ้านพี่น้องเอ้ย
ประเด็กเราคือบ่มีนะ
นี่
ตอนประเด็ก
ปลาแดกเอื้อยเพิ่นตั้งสปาโคกเลยพี่น้องเอ้ย
เท่
มันบ่มีอันนั้นเนาะกระโตงอันนั้น
ต้องบเทลงหมด
เทอันนั้นมันนับมันได้รู้
หนังกระเทลงก่อน
น้ำกระเทงโลดว่าสลูกชายเพิ่นนะ เด็กน้อยนะอยู่บ้านแม่น้องแทนน่ะหลายพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่กะ กันเข้ามาโฮมกันคือว่าแหละ
อยู่ถ่ายอยู่เฮือนป้านี่มาโฮมกันนี่นะโอ้ย10ยังหน่อยพี่น้องเอ้ย
กับบ่หลายเท่าใด
เด็กน้อยนะ แม่น้องแทนก็โดนๆซื้อมาสู่กินเทื่อหนึ่งพอแม่น้องแทนก็ยังบ่มีรายได้นะพี่น้องเนาะ ยังหารายได้ ยังบ่มีอันทางหารายได้นะพี่น้องเนาะ
ไปหาหยัง
จะสิไปหาหยัง
พอแล้วลูกพอแล้วมันอันนั้นแล้ว พอโอ้ย โอ้ย
เอา
ได้ให้เด็กหน่อยนะ ให้เด็กหน่อยนะเขาใส่เกลือให้เขาสดน้ำกินน้ำ
กินบ่
ไม่มีผู้ใดกิน เราเบิ่งแล้วส้มตอนกินนะพี่น้องเนาะว่าสิแซ่บสินัวซำใด
อ้อมกบ
มาเด้อพี่น้องและเป็นที่เรียบร้อยกระซ้ำหนึ่งผูกกับกระโตกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องสิเบิดบ่
มาม่าสวัสดีพี่น้อง ป้าลุง
เอาสิความทิมซะ
เขาอยู่
ข้าว
เขาอยู่
มันแล้วมึงก็ลงไปเอามาให้พี่มึงเลย
เฮือนน่ะนี่เขาลงลายน่ะ
เขาบักละลายมันแล้วมากินหันวันเอ้ย
ผุนจุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย
หน้าตายจะอูลูกอูเต้าเขา
มาม่า10 ห่อ
แล้วกินบ่ลูก
แม่น้องแทนสิได้เป็นตากล้องซะก่อน เพราะแม่น้องแทนบริถือค่าตั้งกล้องมานำแม่น้องแทนลืมอ้าวลุงมาพอดีบอกว่าถาลุงในเด้อ
เคยไปเขามากิน
เออเล่าว่าบายมาลุงเฮาก็ลงมือ
รถเขา
บักลอกเขา
มึงก็จอดใช้มึงก็บ่จอดเนาะลูกบ่เบิบบ่ได้อีก
ผุนวงหนึ่งพี่น้องเอ้ย คือสิแซ่บแซ่บบ่
แซ่บพี่น้องเอ้ย มาจอดมาเด้อแซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้องเอ้ย แล้วนี่แหละกิน อยู่เฮือนนี่แหละกินอยู่เฮือนข้าวป้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
แล้วปั้นเขาเนี่ย
จากมือกูจะแกงมาไม่ซุ่มปั้นขาวเขาปั้นขาว
แต่คือไปตั้งเอาน้ำแม่แจงเอาลงมาที่หัวมึงอ่ะ ลุงมึงก็ลงมาแหละก็คือว่าจงไว้ลุงมึง
ใส่ตา ทำไม
แม่เขามีก็บอก
มานี่แม่ลุงเจะผัวถาพอดีในห้องกันเลิงลงมือนี่
มาเด้อมาเด้อเบี้ย
เป็นกระแสดีเนาะ
ปาดแบ่งไปทางไหนอีกแน่นะ ทางนั้นนะ
แค่นี้แหละบ้านนอกเนาะ กินดมกินชุ่มกันเนี่ยนี่
มาป้า
เอามาเนี่ยพี่มานั่งพี่มึง
นี่แหละเขาจะมาหักแพงแบ่งปัน
เบี้ย
เอาถุงมา
เอาแบ่งไปทางไหนอีกเลยพี่น้องเอ้ย มาม่า10 ห่อนี่บนนี้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็ซ้ำหนึ่ง แซ่บทางนั้นคือสีแซ่บแห้ง
แกปั้นเขาไง
ปาดทางนั้นปั่นขาวมักใหญ่
เอามาเดี๋ยว มีจอก
จอดข้างนอกข้างหลัง
นี่เด็ก
ตาสิเพชรน้ำลานกูละ
ว้าย แล้วบอกกินมา
ป้าจะคืออ้วนแท้
คือเลย
ก็กบน้อยช่องโตแล้วว่าชิ้นใหญ่ๆแน่ว่า
อ้วนบ่
อ้อมใส่อันตำกระปูอ้อมก่อน นี่
เฮาน่ะไม่เจอ ตัว ใหญ่กว่าทั้ง เป็นอะไร
ใช่ปะซาเบีย
เดี๋ยวก็เลือกพักอันสไลด์มันสไลด์มันบ่คม
โอ้ย ย่องกับผมมีเงินให้ดอก
คงบ่อยากให้บ่อยากเป็นปันเนาะ
คือบ่แพ้เนาะ เหลือผักจะไหลหมาก
แซ่บพี่น้องเอ้ยกินหลายผู้หลายคนนั่นนี่เลยนะพี่น้องเอ้ยแซ่บ
นั่งนั่งหัวกูนั่งก็ได้ เอากองก้อนเบิดเลย
อิหยัง
ตำกระปูแล้วก็ ต้ม มันปูขึ้นคือไข่แล้วก็ตักเอามันจะบ่แม่นสีมัน
ผู้ย่างกันเนาะ
ของอะไรบ้าง
อันนี้พ่อใหญ่
ว่านึกว่าเมื่อ
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
อันนี้คือแกงหยังปะ
อ้อมกบ
อ้อมกบ
อ้อมกบพี่น้องเอ้ย ปลาทางน่ะจุ่มนะคือสีแซ่บแห้งบ่ปากบ่ติ่ง
เพื่อนคอยอ้อมใส่หมอแล้วเบิ่งอ้อมใส่ปู
เอากระยองกระปูอันนี้เนาะ
แซ่บ
กินยุงย่างยุงย่างยุงย่างนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านแม่น้องแท้นะกินหยังก็กินซุ่มกันแบบนี้แหละแซ่บ อยู่ไสก็เอิ้นกันมากิน
มาเบิ่งคนใช้นมมาห่ม แล้วบ่เอาเมื่อกี้ว่าสิเอามาห่มมาใส่ ใช้นม
งานได้แบบ
ว่ามันจะเถื่อบ่ ลงไปทานละ หายว่าท่านได้แตก
พอน้องแทนบ่ได้กินน
กี่วันละฮะ
มีเงิน
ำพอน้องแทนเหาะบ่กินน้ำสั่งพี่น้องเอ้ย
ตำกระปูนะขั้นอ้อมนะขั้นต่ำบ่ต้ม
35,000
สีมัน
รวมหนึ่งรวมหนึ่ง
ต้มมันกระปูขึ้นคือไข่นี่
ว่าบ่มีเวียกเฮ็ด
แดงเอาเนื้อจังนี่เด้อ ส้มตำนี่
อืม
นั่นแหละ
ปลา10ห่อ10ห่อพี่น้อง
พอแล้ว
แมงแทนคอเป็นตากล้อง แต่ว่าคือสิบ่เบิดดอก คือสิบ่เบิดก่อนแม่น้องแทนดอกเบิ่งคักเลยพี่น้องเอ้ยแนวได้กับแม่น้องแทนก็สิได้กินอยู่ดอก
กินตามมาพุ่ง
กิน
แม่น้องแทนเป็นตากล้องซะก่อนพี่น้อง
อันนั้นลืมขาก็
ลืมขากล้อง
อยากกินมันไว้
ผู้ประทานน้องมาลิว่าไม่มาเฮ้ยโจ๊กโจ๊กกับผู้น้องมาลิน่ะ
มาแต่โคกป่าพุ่นเลยเนาะ
ขึ้นไปก็เอาอ้อม
จับมับหน่อยเฮ็ดยังอ่ะ
มันจะไก่ไปค้างมันจะเอาไว้เจาะน้ำ ทำคนเท้า
ดีแรกกินไม่ได้ได้อ้อมใส่ไปเลย
เขาจะเข้าจะค้างเสือเลย
ใช่เลย
ใช่อยู่แล้ว
คายคายยังปะ อืมอืมอืม
กินแล้วละแซวนี้เนาะ แค่นี้แหละ
คนที่บอกแล้วเขาไก่
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มันเก่งตัดคอมัน นี่เริ่มกัดมัน
มันบ่อยากส่ง
หัว
บ้าน
มักนาว3หน่วย
บุเปรี้ยวบ่
มักนาว3หน่วยผู้พี่น้องเอ้ย
เขาเลยที่ มันเตะคือมันหาว
แล้วมันกินไรล่ะ
เขา
ช้อนเนี่ย
กินแล้วนะกินแล้วนะ น่าสิกินพอปันไดเด้ เนาะพี่น้อง ถูดแบ่งทางนั้นรอบที่3เลยพี่น้องเอ้ย คือสิเก่งขนาด
มันแซ่บแน่นี่
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
พ่อแม่พี่น้อง
สบายไหมลุงวังได้ฮาปิด
ฮะ
วังได้ฮาปิด
เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บลุงมาท่านพอดีเพิ่นเอาบายบายถาบายบายพอดีเพิ่นมาพอดีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นไปซุ่ม
กินแล้วคุณสบายดีเด้อลูกหลานพี่น้องไปกินอิ่มกัน
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แม่น้องอันนี้นะแม่น้องอันนี้ไปทางใดก็เห็นพี่น้องเอ้ย
แซ่บ บ้านน้องเขา
แม่น้องมาลีนะเป็นคนไร้บ้านพี่น้องเลย
เพิ่นเป็นคนหลายบ้านเพิ่นว่า ปาดคือสิแซ่บแห้งพี่น้อง
อันนี้บ้านเกิดเมืองนอนได้นี่ได้ บ้านพังใจเฮบ้านเพไซบื้อเพิ่นได้นี่แถวนี่
หมดขั้นนะนะลอย
กันการลุกเอาเก็บไว้ ไว้แลกขนม
เอาไว้แลกขนมว่าซะ
ไว้แลกขนม
เขายังแลกอยู่ติลุงคู่มื้อนี่
อย่าบ่
มาตลอด
ก็บ่จับมา
แมงกะปู
ตู้ก็หาซื้อก็ได้ดี
จีกระปุ
เขาได้กับ
ได้กัน
เอาบ่ทางนั้นได้กินแล้วที่แบ่งไปนะ
เบิดพี่น้องเอ้ยมาม่า10 ห่อ
บาทบ่20 บาท
บ่ได้เหลือเลย
หาเลย
มันหลายคนพี่น้อง
สีมือเอื้อยแต่เนาะ ได้ก็ถ้าพี่ผ่านได้แม่น้องแทนก็ขอโทษขออภัยเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสู่คุณทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่องน้องแทนบ๊ายบาย